วันนี้อยู่กับ AirPods Pro สาม จาก Apple นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ขายในราคา แปดพัน บวกลบนั่นเองนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจสำหรับใครที่หา True Wireless ใช้งานร่วมกับ iPhone นะครับ แกะกล่องมาก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานอยู่ในซองแบบนี้เลย แล้วก็มีตลับหูฟังอยู่ด้านในนั่นเองนะ รุ่นนี้ไม่แถมสาย ยู เอส บี Type C ในกล่องแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีจุกหูฟังให้อีก สาม ไซส์ด้วยกันรวมเป็น สี่ ไซส์นั่นเอง ตัวตลับเนี่ยก็จะเหมือนกับ AirPods Pro สอง นะครับ ก็เป็นสีขาวเรียบง่าย แล้วก็สามารถสลักเพิ่มได้นะครับสำหรับใครที่สั่งบนออนไลน์นั่นเอง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตลับเนี่ยใหญ่กว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยนะครับ ใส่เคสด้วยกันไม่ได้ นอกนั้นก็เหมือนกันครับ ทั้ง Type C ทั้งลำโพงนะครับ ตัวนี้ตัวหูฟังเป็นแบบ in-ear เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งส่วนประกอบต่างๆก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนหน้ามากนักนะครับ ยกเว้นเรื่องของเซ็นเซอร์ Heart Rate ที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาจะอยู่ใกล้ๆจุกยางนั่นเอง ใช้งานครั้งแรกควรทำ Hearing Test นะครับ เพื่อคุณภาพเสียงการฟังที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์อื่นให้ใช้งานตั้งค่าก่อนใช้งานจริง ตัวนี้สามารถเช็คแบตเตอรี่สถานะผ่าน iPhone ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ข้อดีคือไม่ต้องลงอะไรเพิ่มเลย เพราะทุกอย่างมันถูกตั้งค่าไว้หมดแล้ว ตั้งค่า ANC ได้ถึง สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น Transparency ได้ยินเสียงข้างนอกหมดเลยนะครับ หรือเปิดไป Adaptive ก็เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือมันก็จะทำการประมวลผลผ่านชิปมันนั่นแหละ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่าง Camera Control ที่ใช้งานเป็นชัตเตอร์กล้องได้เพียงการแตะนะครับ แล้วก็มี Live Translation แต่ Live Translation เนี่ยมันไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ก็คือใช้งานแบบภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะ การสวมใส่ก็สบายดีนะครับ และส่วนตัวชอบในเรื่องของคุณภาพเสียง Spatial Audio ที่แบบ ว้าว ดีนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าเขาทำงานร่วมกับ Apple เอช สอง ทำงานร่วมกับ iPhone นะครับ แล้วก็เรื่องของ ANC เนี่ยโหดมากนะครับ หลายคนพูดตรงกันว่าระบบ ANC รุ่นนี้ดีจริงๆนะครับสำหรับ AirPods Pro สาม นั่นเองนะ ก็ถือว่าน่าสนใจครับ ราคาที่ประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้อาจจะมีโค้ดส่วนลดในอนาคตก็ลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ และสามารถซื้อ Apple Care Plus ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สนใจกด YouTube Shopping มุมซ้ายล่างคลิปได้เลย เก็บโค้ดส่วนลดผ่อน S Pay Later ต่างๆได้หมด สวัสดีครับ